จุดเทียนแล้วจมเอามีดขูดขอหวยขอเบอร์เอาเทียนล้นแป้งทาจนเจอนี่ไงเบอร์สองสี่แน่นอน หาเงินไปซื้อไม่มีขายหมูขายไก่ออกแล้วห่างไกล สี่สองกลายเป็นเจ็ดสี่ หวยทำเราปี อีกทีเรายังไม่ไหวจังได้สิเป็นสีตายกูต้องสบายถูกหวยรวยเบอร์ ใครมีเหล็กเส้นใหญ่เส้นเล็กแต่ปีกาย ก็ต้องอยากอายรีบเอามาขายเออเหล็กกล้า เหล็กน็อตแต่แกงอีกทั้งแม่แรงรถลา ใบพันรถไถอยู่ใต้ตารางเทียงนา อีกที่นอนเก่าๆ เอามาขายครับ ลุง ว่าแต่แม่นเหล็ก พออยู่ใส่ กระสังเหล็กของระฆังอีกทั้งไตช้างเออไตยุง รถห่างก็ลายเอามาขายครับลุง อีกขาเตียงขามุง ขายแล้วไปซื้อทอง ผมซื้อขวดเหล็กแต่ขวดให้เป๊กไม่ต้องการให้ปลาร้าปากบานอีกทั้งถ้วยจานเออไม่ต้อง
เฮ้ย ลูกคอ <chuckles>
พวกสุ่มพวกฟ้าเอามาขายเว้นทอง พวกสุ่มพวกฟ้าอย่าเอามาขายเว้น ทองแหวนเก่าๆก็เอาขอเป็นเพชรเป็นทอง กลัวเพื่อนเลอะไม่สอดส่องแล้วถูกแมวมองข้าบไป
ทองเป็นราคาช่วงนี้พี่น้อง
คนที่ซื้อเหล็กต้องมันตรวจเช็คทุกเวลาเกิดเหล็กเขาลักมาเหล็กสร้างศาลาเออไม่ได้ เหล็กขายฟ้าฟ้าโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ เหล็กกองไว้นอกโบราณบอกแกเสียใจ ถ้าถูกขโมยรถขนไป จะเอาเหล็กใส่ไถนา ลุงทองแกอยู่บ้านน้องกระบวย แกชอบเล่นหวยลูกและเมียห้ามก็ไม่ฟัง เงินแกหาได้เอาไปแทงวังเอาให้จัง ไม่เห็นถูกเลยแต่ครั้งแต่แกก็ยังขอที่งวดใหม่ มือหนึ่งได้มีดลงเฮือนเร็วไว แกเดินไปซ้ายต้นแดงใหญ่แล้วนั่งประนม จุดเทียนแล้วจมเอามีดขูดขอหวยขอเบอร์เอาเทียนล้นแป้งทาจนเจอนี่ไงเบอร์สองสี่แน่นอน หาเงินไปซื้อไม่มีขายหมูขายไก่ออกแล้วห่างไกล สี่สองกลายเป็นเจ็ดสี่ หวยทำเราปี อีกทีเรายังไม่ไหวจังได้สิเป็นสีตายกูต้องสบายถูกหวยรวยเบอร์ มีเสี่ยวมาบอกเลิกซะเรื่องหวย มึงอย่ามาช่วยกูกำลังนั่งเอาเลขเด่น
แน่นอนแล้ว
เพลียเอ็นนอนหลับ ไอ้เสี่ยวก็ย่องเข้ามา
แล้วแล้ว
เขียนเลขบอกเก้าหกห้าแกไปขายนามาซื้อเลยรวย
<laughs>